จำได้ไหมครับที่เราสองคนเคยได้มาพูดถึงเรื่องของ Apple AirTag ที่ได้มีหลายคนนั้นพบว่ามีการนำไปใช้แอบซ่อนไว้ในจุดต่างๆของรถเพื่อประสงค์อะไรสักอย่าง ล่าสุดนะครับ Apple ก็ไม่นิ่งนอนใจครับ ได้มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ในอุปกรณ์ของตัวเอง เพื่อแก้ไขปัญหานี้แล้ว โดยถ้าเกิดเราเข้าไปในเว็บไซต์ของ Apple ก็จะเห็นคำอธิบายในเรื่องนี้แบบนี้ครับ Airtag และเครือข่ายค้นหาได้รับการออกแบบมาโดยคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวเป็นหลัก Airtag และอุปกรณ์เสริมในเครือข่ายนั้น จะมีตัวระบุ Bluetooth ที่ไม่ซ้ำกัน ซึ่งจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วิธีนี้นะครับจะช่วยป้องกันไม่ให้คุณนั้นถูกติดตามเมื่อย้ายไปยังจุดต่างๆ เมื่อไปใช้เครือข่ายในการค้นหาเพื่อค้นหาอุปกรณ์ที่ออฟไลน์อยู่ Airtag หรืออุปกรณ์เสริมในเครือข่าย My Airtag นั้นจะมีข้อมูลของทุกคนที่ได้รับการปกป้องด้วยการเข้ารหัสตั้งแต่ผู้ที่ส่งจนถึงผู้รับนั่นเอง ดังนั้น Airtag และอุปกรณ์เสริมในเครือข่ายค้นหา Find My นั้นจะมีตัวระบุ Bluetooth ที่ไม่ซ้ำกัน ซึ่งก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วิธีนี้นะครับจะช่วยป้องกันไม่ให้คุณนั้นถูกติดตามเมื่อย้ายไปยังจุดต่างๆ เมื่อใช้เครือข่าย Find My เพื่อค้นหาอุปกรณ์ที่ออฟไลน์อยู่นอกจากนี้ Airtag และเครื่องมือในการค้นหาหรือ Find My นั้นได้รับการออกแบบมาเพื่อขัดขวางการติดตามที่ไม่พึงประสงค์ด้วย โดยแอปค้นหาของฉันหรือ Find My นั้นจะแจ้งให้คุณทราบหากว่ามี Airtag หรืออุปกรณ์เสริมในเครือข่าย Find My ที่ไม่รู้จักที่กำลังเคลื่อนที่ไปพร้อมกับคุณอยู่ เพื่อที่จะป้องกันการติดตามโดยที่คุณไม่รู้ตัว นอกจากนั้นนะครับ Airtag ที่ไม่ได้อยู่กับผู้ที่ลงทะเบียนไว้เป็นเวลานานๆนั้น จะส่งเสียงเมื่อเคลื่อนที่แม้ว่าคุณจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์ iOS ก็ตาม หากว่าคุณค้นพบ Airtag หรืออุปกรณ์เสริมในเครือ Find My ของคุณที่คุณไม่รู้จักให้ใช้ขั้นตอนด้วยวิธีการปิดการใช้งานนั่นเอง และทั้งหมดนี้คือรายการ ที เค เอ็น Techknownow ของเรานะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมบนช่องทางอื่นๆออนไลน์ได้นะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทาง พี พี ที เอช ดี ช่อง สามสิบหก ครับ